เปิดซิงโปรโมชั่นกับวันที่ หนึ่ง ของเดือนตุลาครับผมกับโปรโมชั่นเยอะขนาดนี้ของเยอะแน่นขนาดนี้เนี่ยจะเป็นอะไรไปบ้างเดี๋ยวคอยติดตามชมมาแล้วกันครับนี่เลย สี่ โปรโมชั่นรวมกันอยู่ในคันคันเดียวอย่าลืมติดตามชมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่วงของซ่อมรถยนต์บ้านๆครับใช้เวลา สาม วันครับผมกับการทำรถคันนี้นะในส่วนของโปรโมชั่น สี่ โปรที่เราจัดสรรให้นะครับก็พร้อมส่งแล้วนะครับเดี๋ยวปั๊บเองจะทำการ คิว ซี อีกครั้งสุดท้ายก่อนที่จะนำส่งลูกค้านะครับผมก็ฝากร้านแล้วกันครับสำหรับศูนย์บริการครบวงจรของเรา Squad Service Center นะครับผมก็เปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับเบอร์โทรศัพท์ครับ ศูนย์ เก้า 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 ห้า สาม ห้า สอง ห้า หนึ่ง และ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด หก สี่ สี่ หก หนึ่ง นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามกับเราเข้ามาได้นะแล้วก็ร้านของเราตั้งอยู่ถนนจตุโชตินะครับอยู่เรียบมอเตอร์เวย์ใกล้กับเขตสายไหมใกล้กับวัชรพล รามอินทราคูบอนนะประมาณนี้นะครับผมก็ ไปมาสะดวกครับแนะนำว่า Search Google Map Squad Service Center ได้เลยนะครับผม
เช็ครถก่อนเดินทางเหมือนเช็คอินก่อนเที่ยว ทริปสิ้นปียังไงก็มั่นใจส่วนลดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่า สิบห้า รายการ ทริปสิ้นปียังไงก็มั่นใจ โปรโมชั่นดีๆ เดือนตุลาคม ส่งท้ายปีที่ Squad Service Center โปรเซสซีโร่เปลี่ยนถ่ายของเหลวทุกระบบ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท น้ำมันเครื่อง กรองน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำยาหล่อเย็น น้ำมันเบรก พร้อมเปลี่ยนถ่าย เปลี่ยนโช้คอัพโชว่ารุ่นใดก็ได้ รับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม แถมฟรีอะไหล่ช่วงล่าง เบ้าโช้คคู่หน้า ลูกปืนเบ้าโช้ค ยางกันกระแทก ยางกันฝุ่น โปรช่วงล่างด้านหน้า โอ อี เอ็ม ครบชุด เริ่มต้นเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท Honda ทุกรุ่นมีของพร้อมติดตั้ง เสร็จภายใน หนึ่ง วัน โปร flushing เกียร์ Honda เอ ที เอฟ ซี วี ที พร้อมน้ำมันเกียร์แท้ศูนย์ เริ่มต้นเพียง สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้น ซื้อยางรุ่นใดก็ได้ พร้อมตั้งศูนย์และถ่วงล้อสลับยางฟรี หนึ่ง ปี เริ่มต้น แปดพันห้าร้อย บาท ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือน เฉพาะธนาคารกสิกรเท่านั้น และโปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมาย
สวัสดีครับผมก็ปั๊บเช่นเคยครับกับ Squad Service Center ครับซึ่งในวันที่หนึ่งนะครับมันวันนี้เลยตุลาเลยนะครับก็ลูกค้าครับผมได้นำรถเข้ามาตรวจเช็คแล้วก็ต้องการที่จะเปลี่ยนในเรื่องของช่วงล่างนะครับเครื่องยนต์ซีลต่างๆนะครับผมแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับซึ่งลูกค้าเนี่ยต้องการที่จะใช้กับโปรโมชั่นที่เราเพิ่งปล่อยเด็ดๆโดนๆกันไปเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมกันว่าโปรโมชั่นของรถคันนี้เนี่ยจะมีอะไรกันบ้างมาเลยครับผมก็เบื้องต้นแล้วนะครับจากที่เราได้ทำการตรวจเช็คกับตัวรถแล้วเนี่ยช่วงล่างก็ค่อนข้างเสียหายค่อนข้างที่จะเยอะนะครับอันนี้จะเป็นโปรที่หนึ่งเลยคือโปรช่วงล่างนะครับก็คือ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับแล้วก็จะมีส่วนอื่นๆอีกเล็กๆน้อยๆตามขึ้นมาด้วยเช่นกันโปรที่สองครับอันนี้จะเป็นโช้คโชว่านะครับเป็นโช้ค โอ อี เอ็ม นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีเบ้าโช้ค ลูกปืนเบ้าโช้คยางกระแทกยางกันฝุ่นนะครับผมซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับผมก็จะเป็นรวมติดตั้งแล้วทั้งคู่ด้วยเช่นกันโปรที่สามนะครับก็จะเป็นโปรของเหลวเลยนะครับผมก็จะเป็นโปรน้ำมันเครื่องน้ำหล่อเย็นน้ำมันเกียร์นะครับน้ำมันเบรกนะครับผมอ่าอันนี้คือโปรที่สามนะอยู่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับโปรที่สี่นะครับก็จะเป็นโปรส่วนลดอะไหล่แท้ศูนย์นะครับตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็จะมีเนี่ยพวกกองเบนซินนะครับผมแล้วก็พวกซีลต่างๆด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมด สี่ โปรใน หนึ่ง บิลนั่นเองนะครับผมและอีกหนึ่งแถมครับที่เราจะแถมให้กับลูกค้าอยู่แล้วกับโปรหนักๆขนาดนี้นะครับก็จะเป็น book service ที่เราให้กับทางลูกค้าไปด้วยเลยในการบริการครั้งหน้านะครับซึ่งลูกค้าสามารถเก็บ book service อันนี้ไปได้เลยแล้วก็จะมีอุปกรณ์ของแถมนะครับที่จะอยู่ในกระเป๋าของ book service นั้นนะครับไม่ว่าจะเป็น book service นะครับสุญญากาศพรบนะครับผมแล้วก็สุญญากาศในส่วนของ tag เลขไมล์นะครับผมแล้วก็สติกเกอร์นะครับแล้วก็กระเป๋า ห้า อย่างเลยด้วยเช่นกันนะครับอันนี้คือแถมฟรีให้กับลูกค้าซึ่งไอรายการตรงนี้เนี่ยผมจะแถมฟรีให้กับลูกค้าที่ขั้นต่ำนะครับอยู่ ห้าพัน บาทหรือว่า set zero นั่นเองนะครับเราก็จะแถมให้กับลูกค้าไปเลยฟรีนะครับผมเพื่อให้ลูกค้าได้ตรวจเช็คดูหรือวันหนึ่งลูกค้าขายรถไปแล้วจะมีประวัติเก่านะครับที่อยู่ในรถเนี่ยติดรถลูกค้าตลอดไปด้วยเลยเช่นกันนะครับผมก็อยู่ที่ลูกค้านะฮะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เรานำเสนอและนำให้กับลูกค้านั่นเองนะครับผม ซึ่งในวันนี้ครับ Civic FD Dog นะครับซึ่งเราจะได้ทำการเปลี่ยนทั้งหมดตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็ติดตั้งจริงๆแล้วติดตั้งอย่างเงี้ยเนี่ยใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันเสร็จเลยนะครับผมแต่ว่าคันนี้ลูกค้าเจาะทิ้งไว้ไม่ได้รีบร้อนครับก็เลยกะว่าโอเคเดี๋ยวเราจะค่อยๆพิถีพิถันทำกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะก็เดี๋ยวคอยติดตามชมเอาละกันสี่โปรโมชั่นรวมกันอยู่ในคันคันเดียว ใช้เวลา สาม วันครับผมกับการทำรถคันนี้นะในส่วนของโปรโมชั่น สี่ โปรที่เราจัดสรรให้นะครับก็คร่าวๆนะครับของตัวรถคันนี้เนี่ยก็พร้อมจะส่งแล้วนะฮะก็วันนี้จะมาให้แจ้งให้ทุกท่านได้ทราบก่อนในส่วนของการใช้งานนะก็เนื่องจากตอนแรกเลยเนี่ยรถคันนี้ก็มีปัญหาตามอายุไขนะครับของตัวรถนั่นเองแล้วลูกค้าต้องการที่จะใช้งานระยะยาวนะครับเพื่อจะยอมทำทีเดียวแล้วให้มันจบเลยนะครับว่าอย่างนี้ดีกว่าเนาะก็ในส่วนของช่วงล่างนะครับโปรโมชั่นไอ้ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยของเราก็จะเป็นในส่วนของเปลี่ยนคันชักนะครับเปลี่ยนคันชักดอกในยางหุ้มแหลกนะครับบูชปีกนกนะครับลูกหมากปีกนกซึ่งต้องบอกอย่างนี้ครับว่าซึ่งในการเปลี่ยนบูชปีกนกเนี่ยในการในรูปแบบอัดเนี่ยนะครับแล้วก็เปลี่ยนลูกหมากเนี่ยค่อนข้างที่จะราคาสมเหตุสมผลมากกว่าก็คือถูกกว่านั่นแหละเอาตรงๆนะครับถูกกว่าการที่เราเปลี่ยนปีกนกทั้งชิ้นนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยคือถ้ารถเรามั่นใจนะฮะว่ารถเราอ่ะไม่เคยเกิดอุบัติเหตุอะไรนะครับผมปีกนกก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องเปลี่ยนนั่นเองนะครับผมอ่าในส่วนของช่วงล่างแล้วก็เปลี่ยนกันโคลงลูกหมากกันโคลงนะยางประกับกันโคลงหน้าหลังลูกหมากกันโคลงหน้าหลังนะครับผมก็คร่าวๆนะประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของโช้คนะครับโปรโมชั่นของคันนี้เนี่ยที่เราเปลี่ยนก็จะเป็นโชว่าซึ่งจะมีของแถมนะครับก็จะเป็นเบ้าโช้คลูกปืนเบ้าโช้คนะครับยางกันฝุ่นยางกันกระแทกก็คือครบเซตเลยพร้อมติดตั้งเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่จะเปลี่ยนแค่โช้คอย่างเดียวก็ราคานี้เซตนี้ราคาเดียวจบเลยนะครับผมก็คือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนั่นเองนะครับกับโปรโมชั่นของเรานะพร้อมค่าแรงแล้วนะครับผมในส่วนของโช้คโชว่าเนี่ยก็ค่อนข้างนุ่มสบายครับก็ไม่ต่างกับของแท้ศูนย์คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าโชว่าเนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ซัพพลายเออร์ให้กับทาง Honda อีกทีนึงนะครับผมผมก็เลยรู้สึกว่าในการใช้งานเนี่ยมันไม่แตกต่างกับของแท้ศูนย์ที่ลูกค้าเข้าใจเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของการรับประกันก็รับประกันหนึ่งปีด้วยเช่นกันส่วนของโปรที่สามนะครับก็จะอยู่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็จะเป็นโปร Set Zero เปลี่ยนถ่ายของเหลวนั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำหล่อเย็นน้ำมันเบรกนะครับผมก็อันนี้คือเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะแล้วก็รวมค่าแรงแล้วนะครับผมส่วนของโปรที่สี่นะครับผมก็จะเป็นโปรโมชั่นส่วนลดอะไหล่แท้ศูนย์นั่นเองนะครับของ Honda นะนะครับก็จะมีทั้ง Honda และ Toyota นะครับที่เป็นโปรโมชั่นอยู่ณปัจจุบันนี้ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองซึ่งในรถคันนี้เนี่ยซึ่งรอบๆเครื่องเนี่ยก็จะเห็นอยู่บ้างชัดเจนในส่วนของน้ำมันเยิ้มซึ่งก็จะเปลี่ยนรอบๆนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นพวกยางฝาวาล์วนะครับซีล วีเทค นะครับโอลิงหน้าเครื่องนะครับผมก็เอ่อแล้วก็แท่นยางแท่นเครื่องด้วยเช่นกันนะครับยางยางแท่นเครื่องคันนี้ก็ใส่เป็นแท้ศูนย์นะครับผมซึ่งอาการตอนแรกในเรื่องของแท่นเครื่องเนี่ยก็คือเข้าเกียร์ครับแล้วอาการรถมันสะท้านขึ้นคอนโซลแล้วรู้สึกว่าอาการสั่นในรถนะครับอันนี้เผื่อว่าท่านผู้ชมท่านใดที่ใช้งานอยู่แล้วเจอพบเจอปัญหาในการที่จะออกตัว จอดอยู่เฉยๆออกตัวไฟแดงอะไรเงี้ยนะครับเหยียบเหยียบเบรกใส่เกียร์ D หรือใส่เกียร์ R อยู่เนี่ยแล้วมันสะท้านเนี่ยอันนี้น่าจะต้องเข้ามาให้ Squad Service ตรวจเช็คได้เลยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นที่ยางแท่นเครื่องนั่นเองนะครับผมแล้วก็ ปัญหาอื่นๆก็ฝากไว้แล้วกันถ้าเกิดว่าใครที่ พบปัญหารถของตัวเองสามารถติดต่อสอบถามกับเราเข้ามาก่อนได้เบื้องต้นแต่แนะนำว่าถ้าเอาชัวร์นะครับอยากได้ใบเสนอราคารบกวนนำรถเข้ามาให้เราตรวจเช็คจะค่อนข้าง confirm มากกว่าและผมขออนุญาตแจ้งณที่นี้เลยว่าถ้าลูกค้า ไปตรวจเช็คจากที่อื่นมานะครับแล้วก็มาสอบถามราคากับเราเราจะไม่ทำใบเสนอราคาให้และไม่แจ้งราคาเนื่องจาก แต่ละที่นะครับเขาทำการตรวจเช็คกับเราไม่เหมือนกันนะครับบางทีแล้วลูกค้าอาจจะตรวจเช็คที่อื่นมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ของเราเนี่ยเราตรวจเช็คอาจจะไม่ได้เยอะมากก็ได้นะครับหรืออาจจะเยอะกว่าก็ได้นะครับผมเองจะมีรูปภาพความเสียหายให้กับลูกค้า ได้ประเมินดูก่อนนะครับว่าลูกค้าพร้อมหรือยังไม่พร้อมมันยังใช้งานได้อยู่ไหมถ้ามันยังใช้งานได้อยู่ยื้อได้อีกหน่อยไหมหรือว่าควรจะเปลี่ยนพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะให้คำแนะนำกับลูกค้าที่ค่อนข้างแม่นยำมากกว่านั่นเองกับต่อหน้ารถที่ลูกค้าสามารถได้เห็นเลยว่าไอ้นี่พังจริงไอ้นี่พังไม่จริงนะครับผมก็ประมาณนี้นะส่วนสุดท้ายเลยครับสำหรับลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่นะครับที่เข้ามาใช้บริการกับเราในราคาที่ ห้าพัน บาทขึ้นไปเราจะมี book service ให้ซึ่งจะเป็นการบันทึก service ในครั้งหน้าละกันเนาะแล้วก็เผื่อว่าในครั้งหน้าลูกค้าที่จะต้องเข้ามาเนี่ยเตรียมตัวและว่าจะต้องมาทำอะไรกับเราบ้างนะครับก็แนะนำว่าตรวจเช็คจาก book service ตรงนี้ได้เลยเช่นกันนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับรถคันนี้ก็พร้อมส่งแล้วนะครับเดี๋ยวป๊อปเองจะทำการ คิว ซี อีกครั้งสุดท้ายก่อนที่จะนำส่งลูกค้านะครับผมก็ แต่เบื้องต้นแล้วตอนนี้ไม่มีปัญหาใดๆแล้วช่วงลงช่วงล่างเงียบกิ๊บนะครับแล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์ก็อัตราเร่งปกติดีไม่มีปัญหาอะไรนะจากการขับขี่ไม่มีเสียงสะท้านขึ้นมาหักเลี้ยวสุดเเดินหน้าถอยหลังนะครับขับใช้ความเร็วก็โอเคอยู่ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ถือว่าพร้อมส่งนะครับผมกับโปรโมชั่นที่ค่อนข้างคุ้มค่านะครับเพราะว่ารวมๆดูแล้วเนี่ยส่วนลดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้แล้วกันถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากจะนำรถเข้ามาที่ Squad Service Center หรือติดต่อมาทาง ไลน์ แอดก็ได้นะครับในสแกน คิว อาร์ Code ทางด้านข้างของเราได้เลยนะครับผมก็ฝากร้านแล้วกันครับสำหรับ ศูนย์บริการครบวงจรของเรา Squad Service Center นะครับผมก็เปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับเบอร์โทรศัพท์ครับ ศูนย์ เก้า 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 ห้า สาม ห้า สอง ห้า หนึ่ง และ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด หก สี่ สี่ หก หนึ่ง นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามกับเราเข้ามาได้นะแล้วก็ ร้านของเราตั้งอยู่ถนนจตุโชตินะครับอยู่เรียบมอเตอร์เวย์ใกล้กับเขตสายไหมใกล้กับวัชรพลคุรามอินทราคูบอนนะประมาณนี้นะครับผมก็ ไปมาสะดวกครับแนะนำว่า Search Google Map Squad Service Center ได้เลยนะครับผมและสุดท้ายนะครับลืมแจ้งเลยว่าทางร้านเรารับบัตรเครดิตนะครับผมแต่ว่าเรามีค่าชาร์จ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็รับ ในส่วนของ S Pay Later จาก บ้านส้มแล้วกันนะฮะด้วยเช่นกันนะก็เผื่อว่าเป็นทางเลือกให้กับลูกค้าหลายๆเส้นทางละกันเพราะว่าหลายๆท่านไม่มีบัตรเครดิตครับแต่ว่าอยากผ่อนแต่มีวงเงินอยู่ในบ้านส้มนะครับก็สามารถใช้แอปบ้านส้มมาชำระกับเราได้หรือผ่อนกับบ้านส้มไปเลยก็ได้เช่นกันนะครับผมโอเคก็เป็นแคมเปญดีๆกับทางร้าน Squad Service Center ประมาณนี้ละกันนะสำหรับวันนี้ปั๊บเองครับก็ขอฝากและลาไว้เพียงเท่านี้ละกันครับสำหรับ Civic FD คันนี้เลยนะก็จบเรียบร้อยเตรียมพร้อมส่งสวัสดีครับ
เช็ครถก่อนเดินทางเหมือนเช็คอินก่อนเที่ยว ทริปสิ้นปียังไงก็มั่นใจส่วนลดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่า สิบห้า รายการ ทริปสิ้นปียังไงก็มั่นใจ โปรโมชั่นดีๆ เดือนตุลาคม ส่งท้ายปีที่ Squad Service Center โปรเซสซีโร่เปลี่ยนถ่ายของเหลวทุกระบบ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท น้ำมันเครื่อง กรองน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำยาหล่อเย็น น้ำมันเบรก พร้อมเปลี่ยนถ่าย เปลี่ยนโช้คอัพโชว่ารุ่นใดก็ได้ รับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม แถมฟรีอะไหล่ช่วงล่าง เบ้าโช้คคู่หน้า ลูกปืนเบ้าโช้ค ยางกันกระแทก ยางกันฝุ่น โปรช่วงล่างด้านหน้า โอ อี เอ็ม ครบชุด เริ่มต้นเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท Honda ทุกรุ่นมีของพร้อมติดตั้ง เสร็จภายใน หนึ่ง วัน โปร flushing เกียร์ Honda เอ ที เอฟ ซี วี ที พร้อมน้ำมันเกียร์แท้ศูนย์ เริ่มต้นเพียง สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้น ซื้อยางรุ่นใดก็ได้ พร้อมตั้งศูนย์และถ่วงล้อสลับยางฟรี หนึ่ง ปี เริ่มต้น แปดพันห้าร้อย บาท ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือน เฉพาะธนาคารกสิกรเท่านั้น และโปรโมชั่นอื่นๆ อีกมากมาย ที่ Squad Service Center เราดูแลรถคุณครบวงจร ตรวจเช็ค สามสิบสอง รายการ ตั้งศูนย์ ถ่วงล้อ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ซ่อมช่วงล่าง โช้ค ยาง และอะไหล่คุณภาพ เปิดบริการทุกวัน เก้าโมงถึง หนึ่งทุ่ม ย่านรามอินทรา จตุโชค ใกล้ทางด่วน ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า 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 ห้า สาม ห้า สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร